ส่วนมากจะมองว่าคะแนนมันห่างไป
กรรมการ ห่างเกินไปใช่
พี่หนึ่งมีความเห็นยังไงกับประเด็นนี้ครับพี่
ผมก็มีความเห็นมันเป็นเราไปโทษกรรมการ ผมไม่โทษกรรมการว่าคุณนะเพราะว่ามันมุมมองของแต่ละคนแต่ละกรรมการมันไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ทางโน้นเขาอาจจะมองแบบอย่างที่ผมคิดคือน็อกเอาท์ต่อยได้แรงกว่า
ครับ
ต่อยได้โดนกว่า วันเฮงก็แจ๊บไปแจ๊บมาจิกไปจิกมาไม่ได้โดนอะไร แต่ก็ฝั่งมุมเขาก็เฮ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 ซึ่ง
ครับ
มันเป็นปกติที่เขาจะเอามาเฮเพื่อมุมเราไม่ก็มีคนเฮอยู่แล้วไง มันก็มองเหมือนภาพมันออกมาแบบมันไม่ใช่ muaythai อ่ะ
ครับเสียงเฮไม่ได้ช่วยอะไร
มันไม่ใช่ muaythai
ครับผม
muaythai มันเฮแล้วมันจะมีหลอกคนดูได้หลอกกรรมการได้หลอกอะไรได้เฮเพื่อ ให้คะแนนกลับมาแต่ที่มันไม่ได้มีอะไรดูต่อยก็ไม่ได้มีอะไร
ครับทีนี้พี่หนึ่งวางอนาคตของน็อกเอาท์ไว้ไงบ้างครับ
คือผมเคยคุยกับเสี่ยตังว่า ถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยน็อกเอาท์ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว ผมบอกว่าอยากให้เสี่ยเขาวัดดวงเลยผมว่าขึ้นไปต่อย108เลยไปต่อยกับแชมป์ญี่ปุ่นใครก็ได้ อะไรนะเคียวจิ
ครับ
หรือว่าจะเป็น
ฮิโรโตะเกียวมูจิ เคนชิโร่
เคนชิโร่ก็ผมก็เราบอกว่าไหนๆก็ มันก็ใกล้แล้ว
ก็พร้อมที่จะวัดเหมือนกันใช่ไหมครับในส่วนของพี่หนึ่งที่เป็นเทรนเนอร์นะ
ใช่เขา ใช่ ใช่ผมว่าเอาเลยยังไงก็เอา ทีนี้ ผมว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเขาคิดกันไปเองตอนนี้ผมว่า
คือมวยมันคู่ขี้สูสีแต่ว่าคะแนนที่ออกมามันห่างจนทำให้แฟนมวยรู้สึกเฮ้ยมันห่างเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ในมุมของพี่หนึ่งก็คือไม่ได้ก้าวก่ายในส่วนนี้
เขาดู ใช่ ไม่ได้เอาก่ายแต่ผม
ครับก็มองว่าน็อกเอาท์วันนี้ก็ป้องกันแชมป์ได้ถูกต้องแล้ว
ถูกต้อง ใครมองเอาแพ้มั่ง ถ้าเกิดว่า ไม่ต้องใครหรอก ถ้าเกิดวันนี้น็อกเอาแพ้เสียตังค์เสียเนาก็ไม่ได้เสียหาย
ครับเพราะวันเฮงก็เป็นมวยของพี่ยินดี
มัน เขาไม่ยินดีเหมือนกัน
ครับ ครับสุดท้ายพี่หนึ่งฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ติดตามผลงานนักมวยที่อยู่ในการดูแลของพี่หนึ่งครับพี่
ก็ติดตามกันต่อไปครับ ก็ไฟนี้ก็ถือว่าอึดอัดพอสมควรเพราะว่าจริงๆแล้ววันเฮงก็ต้องรู้อยู่ว่าวันเฮงก็คือวันเฮง
ครับ
วันเฮงก็คือยอดมวยคนหนึ่งซึ่งไฟนี้เขาได้ผ่านการต่อยมาครั้งสองครั้งจนสามครั้งแล้วจนเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยร่างกายเขากลับมาดีมา firm
ครับ
เขาสามารถต่อยได้มันมีอะไรลึกๆหลายๆอย่างที่ผมไม่ได้พูดแต่ว่าพูดไปมันไม่ดีไม่ต้องพูดแต่ผมบอกว่า
อืม ครับ ครับ
วันนี้ตัวแม้แต่ตัวนักมวยวันเฮงเองเขายังยอมรับว่าเขาแพ้ เขา เชื่อผมว่าเขายอมรับเขาแพ้
ครับ
เขาไม่ได้อะไรเลยแต่เขาพยายามทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดเพื่อให้ออกมาดูดีที่สุด
ครับผมโอเคครับพี่หนึ่งขอบคุณมากๆครับผมยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วยครับผม คนหนึ่งความห่างของคะแนนเสี่ยโบ๊ทมีความเห็นอย่างไรครับ
ครับ ห่างครับคะแนนออกห่างเกินครับ
ครับ
คือถามว่าชนะไหมผมก็ดูไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ครับ
ก็ดูน็อกเอาท์ดีกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดโอ้โห9คะแนนผมว่ากรรมการต่างชาติอ่ะเป็นกรรมการต่างชาติอ่ะ
ครับ
นะครับก็ให้ห่างเกินไปนะครับ แล้วก็แน่นอนแหละมันก็เกมการชกมันไม่ได้ดูแบบหลุดลุ่ยขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
นะครับ ก็ดูแบบเป็นกลางนะ
ครับ
คือจริงๆคู่นี้นะจะบอกให้ฟังว่า ไม่ว่าใครชนะ มันก็เป็นมวยของเพชรยินดีทั้งคู่นะครับไม่ได้ว่าต้องเข้าข้างน็อกเอาท์เข้าข้างวันเฮงอะไรเลยนะครับอย่าเข้าใจแบบนี้ว่าคือมุมมองของกรรมการผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมออกคะแนนถึง9คะแนนมันก็เกินเหตุไป
ครับ
ครับผมครับผม
ครับผมครับเสี่ยโบ๊ทเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ ครับผมครับครับครับ
ครับผมเสี่ยโบ๊ทนานๆจะเห็น